ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ก็จะมาอัปเดตของในล็อตนี้นะคะ ว่าเหลืออะไรบ้างนะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ สามารถดูได้เลยนะ ก็มีเข้ามาเพิ่มเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะมีของที่เหลือประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีเป็นไอไลน์นะคะ ไอ คิว เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะคะ แล้วก็จะมีเป็น ไอ จี ค่ะ ชื่อ บิว จุด shop kpop นะคะ จะมีเป็น Facebook นะคะ ชื่อ Beau_ shop เป็นภาษาไทยนะคะ ตามนี้เลยนะ นี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ส่วนค่าจะส่งนะคะ นี้จะส่งเป็นแฟลตค่ะ เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ ปลายทางเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทค่ะ รับโอนธนาคารกสิกรนะคะ รับเลทแล้วก็รับตู้บุญเติมด้วยนะคะ เราก็มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ ใครรับปลายทางนี้ก็สามารถ แคปมาสอบถามแล้วก็สามารถระบุได้เลยนะคะ ว่าจะเอาเป็นปลายทางเนาะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็น Lazada นะ สำหรับคนที่สะดวกทางไหนสามารถสั่งได้เลยนะคะ ทาง Lazada นี้ก็จะมีส่วนโค้ดส่วนลดด้วยนะคะ ของร้านค้าแล้วก็จะเป็นของ wallet ของพวกบัตรเครดิตเนาะ สามารถไปใช้กันได้นะคะ อันนี้นะคะฝากกดติดตามใน ไอ จี ด้วยนะ ไอ จี จะชื่อ บิว จุด shop kpop นะคะ ก็จะลงรูปสินค้าใหม่พร้อมราคานะคะ เป็นรูปตัวอย่างคร่าวๆนะ สามารถไปกด follow กันได้นะคะ แบบว่าดูอัปเดตสินค้าใหม่สามารถไปกดติดตามกันได้เลยค่ะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นชื่อร้านนะคะใน Lazada นะ ก็จะชื่อร้าน Beau_ shop เป็นภาษาไทยตามนี้เลยนะคะ สามารถไปกดติดตามกันได้เหมือนกันนะ เพราะว่าจะลงอัปเดตที่ใน ไอ จี แล้วก็อัปเดตใน Lazada ก่อนนะคะ นี่นะจะประมาณนี้เลย ถ้ามีของใหม่ก็จะลงอัปเดตประมาณนี้เลยนะคะ จะมีรูปลงมาให้แล้วนะ แล้วก็มีราคาไว้ให้แล้วค่ะ สามารถไปใช้โค้ดส่วนลดกันได้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นชื่อใน Lazada นะคะ ชื่อ Beau_ shop นะ ส่วนในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้แจกเป็นตัวของรางวัลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้นะคะ ใครจะได้นะ นี่นะคะ คนที่ได้นะคะ ชื่อ Channel ตามนี้เลยนะคะ ขอรันใหม่นะคะ ในครั้งที่แล้ว อันนี้คนนี้ได้ไปแล้วนะ นี่นะคะ คนที่ได้นะคะ ชื่อ Channel ตามนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมแคปชื่อบัญชีช่องนะคะ แล้วก็แคปคอมเมนต์คอมเมนต์นี้นะคะ มารับของด้วยนะคะ อย่าลืมแคปชื่อบัญชีช่องนะคะ สามารถมารับได้ตาม สาม ช่องทางที่ให้ไว้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องสุ่มนะคะ เป็นกล่องสุ่มสกุชชี่นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างกล่องนะคะ อันนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็จะคละกันไปนะคะ จะมีทั้งของแท้แล้วก็ไม่แท้คละกันไปนะ สามารถระบุกันมาได้นะคะ ว่าจะเอาแค่ของแท้อย่างเดียวหรือว่าจะเอาของไม่แท้อย่างเดียวได้นะ หรือจะคละไปให้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่เป็นกล่องตัวอย่างเฉยๆนะ นี่นะคะ อาจจะไซส์ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นตัวกล่องสุ่มสกุชชี่ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องเฟรนช์ฟรายนะคะ จะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันเอ่อสามสีด้วยกันนะคะ จะมีเป็นสีม่วงนะคะ สีแดงนะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ น้องอยู่ในแพ็กเกจซีลนะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อดีมากๆ อันนี้คือแนะนำเลย นี่นะคะ ชิ้นละ สิบสอง บาทนะตัวนี้ นี่นะคะ น้องก็จะมีเป็นพวงกุญแจด้วยนะคะ แนะนำเลยนะ เพราะว่าน้องเนื้อดีนะคะ นี่นะเนื้อดีทุกชิ้นเลยนะคะ นี่เนาะ อันนี้ราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวเด็กผู้หญิงนะคะ เป็นหัวไอศครีมแบบนี้นะ น้องจะมีเป็น ball chain ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเหลืออยู่สองสีนะ จะเป็นสีส้มแล้วก็สีเขียวแบบนี้ค่ะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยราคาชิ้นละสิบสองบาทเหมือนกัน ต่อมานะคะจะเป็นเจ้าตัวคิตตี้นะคะ อยู่ในแพ็กเกจนี้ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวคิตตี้นะคะ จะมีสามสีด้วยกันนะ จะมีสีแดงค่ะ สีชมพูแล้วก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ น้องเนื้อนิ่ม slow นะ เป็นเนื้อมันเงานะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆนี้ราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ ต่อมาราคาสิบสองบาทนะ ก็จะมีเป็นโดนัทนะคะนี่นะ เป็นโดนัทแบบนี้เลย น้องจะเนื้อนิ่ม slow นะคะ น้องจะเหลือแค่สามลายนี้นะคะ จะมีเป็นลายนี้ ลายนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้นะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะคะ นี่นะจะเป็นแบบประมาณนี้เลย ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบสองบาทค่ะ ต่อมานะคะ ราคาสิบสองบาทนะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นผลไม้นะ นี่นะคะ น้องจะเป็นลูกสีเหลืองแบบนี้นะคะ อยู่ในแพ็กเกจซีลเหมือนกัน เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีนะ น้องราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ ไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวพิซซ่าแบบนี้เลยนะคะ น้องจะมีทั้งหมดสามสีนะคะ นี่นะ ก็จะมีเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ นี่นะ จะมีเป็นสีชมพูแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เนื้อนิ่ม slow ทุกชิ้นเลย คือแนะนำเลยน้องเนื้อดีนะคะ นี่นะ จะเป็นเนื้อคล้ายๆเฟรนช์ฟรายเลย อันนี้เนื้อดีมาก เนื้อมันเงาค่ะ น้องราคาชิ้นละสิบสองบาท ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวแตงโมนะคะ นี้ราคาชิ้นละสิบสองบาทเหมือนกันนะ น้องจะเนื้อนิ่มแล้วก็ slow นะคะ เนื้อจะแบบนิ่มๆนะ แล้วก็มีความ slow ประมาณนี้เลย น้องเนื้อดีนะคะ แนะนำเลยนะคะ เป็นเนื้อสกุชชี่นะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบสองบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะ ต่อมานะคะตัวนี้น้องจะเป็นตัวฮีโร่นะคะ ราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะ น้องคือเนื้อดีแล้วก็น้องจะเป็นไซส์แบบประมาณมือแบบนี้เลยนะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีมาก ตัวนี้นะคะ น้องมีหลายลายให้เลือกเลยนะคะ น้องเป็นตัวฮีโร่นะ นี่นะคะ ลายแรกเลยนะจะเป็นลายนี้ค่ะ สนใจลายไหนสามารถแคปไปได้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะคะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ตัวนี้น้องราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ ส่วนต่อมาค่ะราคาสิบห้าบาทนะคะ ก็จะเป็นตัวบันหน้ายิ้มแบบนี้เลยนะคะ ตอนตอนนี้จะเหลือแค่สีเหลืองแล้วนะ น้องมี ball chain ทุกชิ้นค่ะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย คือ slow มาก ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะทุกคน แต่เนื้อดีมากเลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ราคาสิบห้าบาทก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นน้องคิตตี้นะคะ อันนี้น้องเป็นแบบไซส์ medium นะ ตัวนี้น้องมีสองสีให้เลือกค่ะ จะมีเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะ น้องเป็นแบบไซส์เท่ามือนะคะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ สิบห้าบาทต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวน้องวัวนะคะ นี่นะ เป็นแบบชกมวยแบบนี้เลย น้องกลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากๆเลยนะคะ แนะนำเลย แล้วก็แบบเนื้อน้องเป็นแบบเนื้อสกุชี่แบบนี้เลยนะ เนื้อดีมาก แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ ราคานี้ชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้องโดนัทนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นโดนัท animal แบบนี้เลย คือน่ารักมากๆ เป็นโดนัทแบบนี้นะคะ นี่นะ จะเป็นลายลายสีๆแบบนี้เลย คือสีสวยแล้วก็ลายสวยมากๆเลยนะคะ เนื้อก็นิ่ม slow ด้วยนะ แบบนี้เลยค่ะ น้องราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ ไซส์ประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีด้วยนะคะ แพ็กเกจ seal เนาะ ตัวนี้ก็จะมีลายแรกค่ะ เป็นลายนี้ มีลายนี้นะคะ ลายนี้แล้วก็ลายนี้ค่ะ คือบอกเลยว่าน้องเนื้อดีมากๆนะคะ แนะนำเลยนะ เนื้อน้องเป็นแบบเนื้อมันเงาค่ะ สีต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นแบบสีเหลืองแบบนี้นะคะ นี่นะ เนื้อดีมากเลยนะ แล้วก็มีเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ สีเขียว แล้วก็เป็นสีส้มแบบนี้เลย ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว แอล แอล นะคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะ น้องจะเป็นไซส์ medium ค่ะ ไซส์เท่ามือแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆนะ น้องจะแบบคือเนื้อดีแบบนี้ทุกชิ้นอยู่แล้วนะ นี่นะคะ เนื้อจะหนึบๆแบบนี้เลย คือเนื้อดีมากๆนะคะ นี่นะ ราคาตัวนี้น้องชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ ไซส์ประมาณนี้เลยนะ น้องก็จะมีหลายลายให้เลือกเลยนะคะ จะมีทั้งหมดหกลายด้วยกันเนาะ ก็ลายแรกเลยนะคะ จะเป็นลายนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ ลายนี้ ลายนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้เลย น่ารักมากๆ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ ไซส์คือน้องไซส์ใหญ่อยู่นะ แนะนำเลยนะคะ ไซส์ใหญ่เท่ามือเลย แล้วก็เนื้อดีมากๆด้วยนะคะ เนื้อเป็นแบบนี้เลย ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ ต่อมา ต่อมานะคะ นี่ก็ราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัว Animal นะคะ นี่นะ น้องจะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมาก จะอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกชิ้นเลย เนื้อจะนิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ soft slow แบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้สิบห้าบาทเนาะ ก็จะมีหลายลายให้เลือกเลยนะคะ จะมีลายแรกค่ะ เป็นยูนิคอร์น จะมีเป็นลายวัวค่ะ จะมีเป็นกระต่ายนะคะ มีเป็นเสือ มีเป็นน้องแมวค่ะ ก็จะมีเป็นแพนด้านะคะ มีแมวชมพู มีเป็นน้องหมาค่ะ จะมีเป็นหมีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นลูกเจี๊ยบค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะ น้องแมวน้ำนะคะ น่ารักมากๆเลย เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆทุกชิ้นเลย นี่นะคะ ราคาตัวนี้น้องชิ้นละ สิบห้า บาทค่ะ น่ารักมากๆ เอาไปห้อยกระเป๋าได้เลยนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น อันนี้นะคะจะเป็นตัว Among Us นะคะ ตัวนี้น้องน่ารักมากๆนะ ตัวนี้มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ นี่นะ ก็จะมีสีแรกค่ะ มีเป็นขาวเทาดำนะคะ แบบนี้เลย เนื้อน้องจะนิ่มแล้วก็สโลว์แบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีนะ อยู่ในแพ็กเกจซีลแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นเหลืองเข้มเหลืองอ่อนนะคะ เขียวเข้มเขียวอ่อนนะ พวกนี้บอกก่อนว่านี้เป็นสติกเกอร์นะคะ สามารถลอกออกได้หมดเลยนะ นี่นะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ มีเป็นสีน้ำเงินนะคะ ม่วงเข้มนะคะ แล้วก็ม่วงอ่อนแบบนี้นะ จะมีเป็นชมพูเข้มแล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆ ราคา สิบห้า บาทเหมือนกันค่ะ ตัวนี้น้องเป็นตัวขนมปังนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ จะเหลือแค่อ๋ออันนี้มีสองสีนะคะ จะมีเป็นสีเขียวแล้วก็สีชมพูแบบนี้เลยค่ะ น้องน่ารักมากๆ นี้ราคาชิ้นละ สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ เนื้อน้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้องแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์น้องหมาแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไซส์ประมาณเท่ามือแบบนี้เลยนะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีนะ แนะนำเลยนะคะ น้องเนื้อดีมากๆ น่ารักมากๆด้วยนะ ตัวนี้ไซส์ประมาณนี้ค่ะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะคะ ต่อมานะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อยนะคะ มาเริ่มดูที่ตัวแรกเลยนะ ก็จะเป็นตัวปังแผ่นนะคะนี่นะ ตัวนี้คือพวกราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามารถคละกันได้หมดทั้งร้านเลยนะคะ นี่นะ ก็แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นเจ้าตัวปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นแบบนี้นะ เนื้อนิ่มสโลว์มากเลยนะ ราคา สามสิบห้า บาทค่ะ ก็จะมีเป็นตัวชมพู่นะคะอันนี้ก็ราคา สามสิบห้า บาท บอกก่อนน้องเป็นงานราคาเซลล์ทุกชิ้นเลยนะคะ ก็คืออาจจะมีตำหนิเล็กน้อยจากโรงงานนะคะ อาจจะมีตำหนิแบบเป็นพวกการกดทับ หรืออาจจะมีรอยสีเล็กน้อยนะคะ แบบว่าตามกาลเวลานะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบตำหนิที่แพ็กเกจเฉยๆนะคะ แพ็กเกจอาจจะแบบมีรอยเล็กน้อยเนาะ แต่ส่วนใหญ่คือน้องไม่ค่อยมีนะคะ พวกนี้น้องจะงานดีอยู่เนาะ นี่นะคะ แต่ขายในราคาเซลล์นะคะ ก็ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย ค่ะ สามารถคละกันได้ทั้งร้านเลย แล้วก็แบบต่อมานะ จะเป็นตัวสับปะรดแบบนี้เลยนะคะ น้องจะเนื้อนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลย ราคา สามสิบห้า บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว มะนาวนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้นะคะ น้องเป็นของแท้นะ อยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ นี่นะ น้องเป็นของซาเน็กนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นลายเส้นค่ะ ส่วนเนื้อน้องจะเป็นแบบประมาณนี้เลย เนื้อนิ่ม slow นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ชิ้นละ สามสิบห้า บาทค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวหัวไชเท้านะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ อันนี้ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ น้องจะมีแบบตำหนิเล็กน้อยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ตำหนิที่แพ็กเกจนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ จะมีตำหนิเล็กน้อยนะ แต่น้องเป็นของแท้ค่ะ เป็นของคอนนี่นะคะ นี่นะ จะเป็นประมาณนี้เลย ราคาตัวนี้ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ซื้อไปบีบเล่นกันได้นะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวมะม่วงนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อน้องจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลย อันนี้นะคะมีเป็นสายสีดำให้ด้วยนะคะ อยู่ในแพ็กเกจ Jumbo Squishy แบบนี้เลยนะ น้องราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นแบบราคาชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์นะ น้องจะน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี้เป็นตัวอย่างของเราเองนะ เนื้อจะดีแบบนี้เลยค่ะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะ ทุกชิ้นเลย นี่นะคะ เนื้อดีแบบนี้เลยนะคะ แนะนำเลยนะ ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมดนะคะ สี่สีด้วยกันนะ จะมีเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ จะมีเป็นตัวสีเขียวนะคะ เขียวมิ้นท์แบบนี้ แล้วก็จะมีสีเหลืองค่ะ แล้วก็สีชมพูนะคะ ตัวนี้เหลือมาเยอะแล้วนะ น้องราคาชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ เนื้อจะดีแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นตัววัวนะคะ นี่นะจะเป็นแบบถือขวดนมแบบนี้ค่ะ ชิ้นละ สามสิบ บาทเหมือนกัน เนื้อนิ่ม slow นะ น้องราคาตัวนี้ชิ้นละ สามสิบ ค่ะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวนางเงือกนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจน้องนะคะ เนื้อน้องจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะ เนื้อน้องจะดีนะคะ แนะนำเลยนะ ต่อมานะคะนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวลูกพีชนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ น้องจะน่ารักมากเลยนะคะ น้องจะเป็นลูกเล็กๆแบบนี้ค่ะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะ อันนี้เป็นตัวอย่างเราเองนะคะ น้องจะออกเป็นสีมุกๆแบบนี้เลยนะคะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ สามารถดูรูปตัวอย่างดูรูปตัวอย่างใน ไอ จี เลยนะคะ แล้วก็จะมีจุดปักกี้ด้วยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เอาไปห้อยกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แพ็กเกจน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะนี้จะเป็นแพ็กเกจน้องนะคะ น่ารักมากเลยนะ จะเป็นแพ็กเกจแบบซิปล็อกแบบนี้นะคะ สามารถเก็บสะสมน้องได้เลยนะตัวนี้ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวไอติมนะคะ น้องจะราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ น้องจะมีหลายสีให้เลือกนะคะ ตอนนี้น้องเหลือน้อยแล้วนะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะคะ ทุกชิ้นเลย แนะนำเลยนะ แล้วก็แพ็กเกจน้องจะเป็น Jumbo Squishy แบบนี้ค่ะ สีแรกเลยนะคะ นี้จะเป็นสีแดงนะคะ ข้างบนท็อปปิ้งก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะ ข้างบนจะไม่เหมือนกันนะคะ จะคละกันไปนะ สามารถดูรูปตัวอย่างใน ไอ จี เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงค่ะ จะมีนะคะเป็นสีเขียวนะคะ จะมีเป็นสีส้มแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ จะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลย ราคาตัวนี้ชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ คละกันได้ทั้งร้านเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเค้กนะคะ เป็นเค้กหัวใจแบบนี้เลยนะ เนื้อน้องจะนิ่มแล้วก็ slow นะคะ เนื้อดีมากๆ อันนี้ไม่ได้ติดถุงนะ แนะนำเลยนะคะ กลิ่นจะหอมขนมปังมากๆด้วยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะนี้เป็นยูนิคอร์นนะคะ น้องราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยเหมือนกันนะ น้องจะเนื้อนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะคะ จะมีสีแรกค่ะ เป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นตัวสีขาวนะคะ สีขาว ลุงพาสเทลแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นกาแล็กซี่แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อนิ่มแล้วก็ slow นะ สามสิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะนี้เป็นนินจานะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยเหมือนกัน เนื้อน้องจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ เนื้อน้องดีมากๆเลยนะ แนะนำเลยนะ นี่นะคะ นี่นะมีสองสีให้เลือกค่ะ จะมีเป็นเอ่อสองสีสองลายให้เลือกเลยนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ จะมีเป็นลายจิ้งจอกนะคะแล้วก็จะมีเป็นน้องแพนด้าแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นตัวลูกเจี๊ยบนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย น้องชิ้นใหญ่มากๆ แล้วก็เนื้อดีมากเลยนะคะ อันนี้อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ คือจะเป็นรอยๆแบบประมาณแบบนี้เลยนะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะ น้องเป็นงานราคาเซลล์นะคะ แต่เนื้อดีมากๆ แล้วก็ชิ้นใหญ่มากด้วยนะ อยู่ในแพ็กเกจนี้ค่ะ ขอเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้มีน้องหมูด้วยนะ ราคาชิ้นละสามสิบบาทค่ะ เนื้อดีมากๆเลย น้องเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ชิ้นละสามสิบบาทนะคะ อยู่ในแพ็กเกจนี้นะ นี่นะคะ เนื้อจะดีเหมือนกันเลย ต่อมานะคะ ราคาสามสิบห้าบาทนะ ก็จะมีเป็นตัวชิกิลีนะคะ จะมีอยู่สองลายให้เลือกนะ จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็ลายนี้ น้องราคาชิ้นละสามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ เป็นตัวชิกิลีแบบนี้เลยนะ อยู่ในแพ็กเกจซีลแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทนะ แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้องยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะ สีแรกเลยนะคะ จะเป็นสีรุ้งพาสเทลแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสีโทนนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็มีเป็นสีเขียวแบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวสีกาแล็กซี่แบบนี้ค่ะ โทนชมพูแบบนี้เลยนะ เนื้อน้องจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ แนะนำเลยนะ อันนี้จะเป็นน้องยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะอันนี้จะเป็นตัวคิตตี้ค่ะ สามารถเอาไปตั้งโมเดลได้เลยนะพวกนี้ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย น้องจะเนื้อแล้วก็นิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้น้องชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ เอาไปตั้งโมเดลแบบนี้ได้เลยนะ น้องราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ แบบต่อมานะนี้จะเป็นโดนัทนะคะ อันนี้อยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะ นี่นะคะ เนื้อนิ่มแล้วก็ slow นะคะ เป็นโดนัทยูนิคอร์นแบบนี้เลย ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นน้องแมวนะคะ นี่นะจะเป็นแมวแบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้น้องมีจะมีทั้งหมดห้าลายด้วยกันนะ ลายแรกเลยนะคะ จะเป็นลายนี้ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสามลายนี้เลยนะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปไปได้เลยนะ น้องราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทค่ะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย นี่นะคะ ต่อมานะคะ ราคาสามสิบเก้าบาทนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้องจะเนื้อนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวบอสนะคะ นี่นะ ในเรื่อง Squid Game นะคะ อันนี้ก็สามสิบเก้าบาทนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวผึ้งค่ะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ราคาสามสิบเก้าบาทนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวเค้กนะ นี่นะคะจะเป็นเค้กนกฟลามิงโก้แบบนี้เลยนะ เนื้อนิ่ม slow นะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นตัวแพนด้านะ ราคาเท่ากันนะคะ สามสิบเก้าบาทนะตัวนี้ เนื้อนิ่ม slow นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นไอติมค่ะ เป็นไอติมแท่งแบบนี้เลยนะ เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้แพ็กเกจซีลด้วยราคา สามสิบเก้าบาท ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัว อันนี้เป็นน้องหุ่นยนต์นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีด้วยกันเนาะ ตัวนี้นะคะจะมีเป็นสีชมพูนะคะ มีเป็นสีขาวลายนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีแดง สีส้ม สีขาวตามนี้เลย เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีทุกชิ้นเลยนะ แนะนำเลย ตัวนี้ราคา สามสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมานะคะนี้เป็นตัวเจ้าหญิงนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ จะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ สามสิบเก้าบาทเหมือนกันค่ะ แบบต่อมานะนี้จะเป็นตัวโดนัทนะคะ เป็นโดนัทวัวนะคะ เป็นของแท้นะ เป็นของแบรนด์นี้เลยนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย บอกก่อนว่าน้องมีตำหนินะคะ เป็นตำหนิการกดทับ แล้วก็อาจจะเป็นรอยแบบนี้เล็กน้อยนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ สามสิบเก้าบาทนะคะ น้องเป็นงานเซลล์นะคะ ซื้อไปบีบเล่นได้เลย คือน้องเนื้อดีมากๆนะคะ slow มาก แบบซื้อไปบีบเล่นได้นะคะ เพราะน้องยังบีบได้นะ แบบนี้เลยนะคะ หรือเก็บสะสมก็ได้นะคะ อันนี้คือเหลือ สาม ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ สามสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นแกะนะคะ จะมีอยู่สองสีด้วยกันนะ จะมีสีขาวค่ะ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เนื้อน้องจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะคะ น้องเนื้อดีมากนะ แล้วก็น้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถไปตั้งโมเดลได้เลยนะ น้องจะยืนแบบนี้ค่ะ น่ารักมากแล้วก็เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวเค้กโรลนะคะ นี่นะน้องจะเป็นของแบรนด์นี้เลยนะคะ นี่นะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะคะ เนื้อดีมากๆเลย อันนี้น้องราคาชิ้นละ สี่สิบบาทนะคะ คือเนื้อดีมากแนะนำเลยนะคะ พวกนี้ นี่นะ น้องก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ แบบนี้เลยนะ นี่เป็นตัวอย่างค่ะ มีเป็นสีฟ้านะคะ เป็นสีเหลืองแบบนี้นะ จะมีเป็นสีเขียวนะคะ สีชมพูแบบนี้ค่ะ นี่นะ แล้วก็เนื้อน้องนะคะ จะนิ่ม slow แบบนี้เลย นี่นะคะ แนะนำเลยนะคะ เป็นตัวเค้กโรลนะ ตัวน้องนะคะจะออกเป็นสีมุกด้วยนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะนี้เป็นตัวชิกิรินะคะ นี้ราคาชิ้นละ สามสิบเก้าบาทนะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด อันนี้จะมีทั้งหมด หก ลายนะคะ ก็จะมีเป็นตัว Twinkle Twin Star นะคะ แล้วก็จะมีเป็นซิมิโกะนะ จะมีเป็นคิตตี้นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นเคอร์บี้นะ แล้วก็นี้จะมีเป็น My Melody ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ แนะนำเลย พวกนี้เนื้อดีนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ สามสิบเก้าบาทค่ะ มี ball chain ให้ทุกชิ้นเลยนะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นตัวปังยาวนะคะ นี้เป็นตัวอย่างทางร้านนะ เนื้อน้องจะนิ่มนะคะ นิ่มมากเลยนะ แล้วก็จะมีความ slow ประมาณนี้เลย แต่เนื้อดีมากเลยนะคะ แล้วก็น้องคือไซส์ใหญ่นะคะ นี่นะจะไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเทียบกับแขนนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสามสิบเอ่อโทษทีนะ อันนี้ราคาชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ นี่เป็นด้านหน้าจ้ะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็น bun นะคะ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะ จะมีลายคร่าวๆตามนี้เลยนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย ลายแรกเลยนะคะ จะเป็นลายนี้นะคะ อันนี้จะเป็น แท็กนะคะนี่นะ พวกนี้จะเป็น bun แบรนด์ของคนไทยนะคะ แนะนำเลยนะ น้องจะเนื้อประมาณนี้เลยค่ะ เนื้อดีนะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ จะประมาณนี้เลยค่ะ มีลายนี้ ลายนี้นะคะ ตัวนี้มีสองสี จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแท็กค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็มีลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ แท็กจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ตัวนี้ราคาห้าสิบบาทนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็น bun Popular นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหกสิบบาทนะคะ จะมีเป็นลาย mermaid นะคะ จะเป็นลายนี้สีนี้เลยนะคะ เป็นของแท้นะคะ น้องมีลายเส้นนะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี้เป็นแท็กแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละหกสิบห้าบาทค่ะ ส่วนต่อมานะนี้จะเป็นตัวองุ่นนะคะ นี่นะจะเป็นองุ่นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของเรื่อยๆนะคะ น้องเป็นของแท้นะคะ สามารถดูรูปตัวอย่างใน ไอ จี เลยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของแท้แบบนี้ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow มากเลยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมาก อันนี้ไม่ติดถุงนะ นี่นะคะนี่ราคาเดิมนะ อันนี้นะคะราคาชิ้นละหกสิบบาทนะคะ น้องเป็นของแท้นะ ส่วนต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็น bun นะคะ จะเป็น bun ของ Popular ค่ะ อันนี้น้องเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์จัมโบ้นะ น้องเป็นงานราคาเซลล์นะคะ ชิ้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ เนื้อนิ่ม slow นะ ส่วนตัวนี้เป็น bun รุ่นเก่านะคะ ชิ้นละเจ็ดสิบบาทเหมือนกันค่ะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย ต่อมานะคะนี้เป็น bun นะคะ นี่นะน้องเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ชิ้นละห้าสิบ ห้าสิบบาทนะคะ น้องจะมาทั้งชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็กแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นหน้ายิ้มแบบนั้นเนาะ ส่วนต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวน้องแมวนะคะ นี่นะ เป็นน้องแมวไดโซแบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นของแท้นะ นี่นะคะ เนื้อจะนิ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ slow แบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละหกสิบห้าบาทค่ะ อยู่ในแพ็กเกจซีลแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะ นี้เป็นปังเนยนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ เป็นของแบรนด์นี้นะ อันนี้เป็นแท็กค่ะ ต่อมานะคะนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวมาการองนะคะ จะเป็นมาการองหมาเฟรนช์นะ ตัวนี้นะคะ น้องจะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันเนาะ ก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีครีมหรือสีเบจเนาะ แล้วก็จะมีสีชมพูค่ะ จะเป็นตัวสีเทานะคะ น้องเป็นมาการองหมาเฟรนช์นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นมาการองนะ น้องจะอยู่ในกล่องนะคะ อันนี้ก็ขายในราคาเซลล์นะคะ ชิ้นละแปดสิบบาทนะ เพราะว่าน้องอาจจะ น้องอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ตามกาลเวลานะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างหายากแล้วนะ หรือบางชิ้นนะคะ อาจจะไม่มีเลยนะ เพราะว่าน้องอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ ก็จะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะ ข้างในนะคะจะมี ball chain นะคะ แล้วก็จะมีจุดปักกี้ให้ครบพร้อมเลยนะ นี่นะ ทุกสีจะไม่เหมือนกันนะ ราคาชิ้นละแปดสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นน้องไดโนเสาร์นะคะ จะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะ จะมีเป็นสีเขียวนะคะ สีฟ้าน้ำเงินแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูค่ะ น้องจะเนื้อนิ่ม slow นะ ราคาตัวนี้ชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ เป็นแบบนี้เลย มีสี่สีอ่ามีสามสีให้เลือกเลยนะคะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นตัวไอติมนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ น้องเป็นแบบไซส์จัมโบ้เลยนะคะ จะมีสองสีให้เลือกนะคะ น้องเป็นแบบชิ้นใหญ่เลยนะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นเหลืองโทนชมพูแบบนี้เลย แล้วก็นี้จะเป็นโทนชมพูนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากๆเลย แนะนำเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเราเองนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ นี่นะคะ ต่อมานะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นตัว เป็นตัวน้องเฟรนช์ชาลอนนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะ น้องเป็นงานราคาเซลล์ค่ะ ซึ่งจะมีตำหนินะ ก็เป็นงานราคาเซลล์นะคะ จะมีตำหนิแบบรอย crack เล็กน้อยนะคะ ตามกาลเวลานะ น้องค่อนข้างหายากแล้วนะ ตัวนี้เลิกผลิตไปแล้วนะ เป็นเฟรนช์ชาลอนค่ะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว อันนี้จะเป็นตัวเค้กโรลนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นโพลีเค้กโรลแบบนี้เลยเนาะ อันนี้น้องราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ น้องเป็นงานราคาเซลล์ซึ่งมีตำหนินะคะ เป็นตำหนิการกดทับแบบนี้นะคะ แต่ข้างในของครบพร้อมนะ ก็จะมี ball chain แล้วก็ tag อะคริลิกให้นะ นี่นะคะ นี้จะเป็นตัวแพ็กเกจค่ะ ซื้อไปหยิบเล่นหรือเก็บสะสมได้เลยนะ น้องค่อนข้างหายากอยู่นะ นี่ค่ะจะเป็นโพลีเค้กโรลแบบนี้เลยนะ จะเหลือสีเดียวค่ะ เป็นสีเทา แบบต่อมานะคะ นี้ก็จะเป็นตัวพายชวานะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ น้องจะมีทั้งหมดสองสีด้วยกันค่ะ สีแรกเลยนี้จะเป็นสี เป็นสีขาวชมพูแบบนี้เลยนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีของครบพร้อมเลยนะ มี ball chain ให้นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ น้องราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ เนื้อดีทั้งคู่เลยนะ แนะนำเลยนะคะ เนื้อคร่าวๆตัวอย่างจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ กลิ่นจะหอมมากนะคะ ทั้งคู่กลิ่นจะหอมไม่เหมือนกันนะ แนะนำให้เก็บสะสมนะคะ นี่นะ ตัวนี้ค่อนข้างแรแล้วนะ เพราะน้องเลิกผลิตไปแล้วนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ คร่าวๆนะคะ จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ก็แบบต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเค้กนะคะ นี่นะ เป็นเค้ก บี ที ยี่สิบเอ็ด แบบนี้เลยนะคะ เป็นเค้ก เป็นเค้กของ บี ที เอส นะคะ บี ที เอส Character แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Jumbo Squishy นะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Sanrio แท้นะ กล่องด้านนอกนะคะ จะลายแบบนี้เลยนะคะ ลายสวยมากๆนะ ใครอยากเห็นรายละเอียดชัดๆนะคะ สามารถดูรูปได้ใน ไอ จี แล้วก็มีคลิปใน ไอ จี ด้วยนะคะ สามารถไปดูได้นะ อ่าโทษทีนะคะ ตัว Squishy นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ น้องก็จะมีลายเส้นด้านหลังนะคะ น้องเป็นของแท้นะ นี่นะคะ จะเป็นของ Sanrio แท้นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย กลิ่นจะหอมขนมปังมากๆ แนะนำเลยนะ ตัวนี้ให้เก็บสะสมกันได้เลย เนื้อน้องนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ล็อตนี้มาคืองานดีมากๆนะคะ สภาพกล่องก็คือไม่บุบเลยนะ ก็คือสภาพดีมาก ตัวนี้ราคาชิ้นละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ นี่นะ เค้กจะแบบใหญ่จัมโบ้แบบนี้เลยนะคะ แนะนำเลยราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ texture คือดีมากๆเลยนะ แบบเหมือนจริงมากเลยนะคะ เก็บสะสมได้เลยนะคะ เพราะน้องชิ้นใหญ่กว่ามือมากเลย สี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ คร่าวๆนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับใครสนใจชิ้นไหนนะคะ สามารถแคปมาสอบถามได้ตาม ไอไลน์ ไอ จี หรือว่า Facebook ได้เลยนะคะ ราคานะคะ คร่าวๆบอกไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีบอกไว้ใน ไอ จี แล้วนะคะ สามารถดูตัวอย่างใน ไอ จี ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีบอกราคาไว้แล้วเรียบร้อยนะ ไปกดติดตามกันได้นะคะ เพื่ออัพเพื่อดูอัปเดตสินค้าใหม่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า อย่าลืมอุดหนุนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมร่วมเล่นตามกิจกรรมกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ